สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ว่างๆทำไปเรื่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนฝาผนังธรรมดานะครับ ให้กลายเป็นฝาผนังที่มีมิตินะครับ อันนี้เรานำสีที่เหลือจากการทารั้วโรงเรียนนะครับ นำมา ใช้นะครับ ประกอบกับฟองน้ำนะครับ เอามาชุบๆแล้วก็ กดลงไปที่ฝาผนังนะครับ วันนี้ผมกับนักการนะครับก็ช่วยๆกันนะครับ ตอนนี้จะเป็นฝาของโรงเก็บห้องเก็บของนะครับ ซึ่งออกมาสวยงามเลยครับ ต่อไปจะเป็นฝาผนังห้องครัวนะครับ ซึ่ง บอกแม่ครัวตั้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำให้มันออกมาสวยนะครับ ก็ กลายเป็นห้องครัวที่ จากพื้นผนังธรรมดากลายเป็นฝาผนังที่มีมิติขึ้นมาทันทีนะครับ ด้วยอุปกรณ์แค่สองอย่างนะครับ ก็คือสีที่เหลือใช้นะครับกับฟองน้ำนะครับ และที่เหลือก็อยู่ที่เราจะออกแบบนะครับว่าเราชอบลายแบบไหนหรือจะเอา อะไรมาเติมแต่งได้หมดเลยนะครับ นี่ครับผลงานที่ออกมานะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ